สวัสดีครับ ต่อไปเราจะเรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยครับ โดยจะกล่าวถึงสิทธิของพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตยคืออะไรนะครับ และต้องทำอย่างไรบ้างในเรื่องของสิทธิ ประการแรกนะครับ เรามารู้จักคำว่าสิทธิครับ คืออำนาจการกระทำการใด ๆนะครับ ได้อย่างอิสระ โดยได้รับการรับรองจากกฎหมายนะครับ โดยที่สิทธิคือประโยชน์ หรืออำนาจของบุคคลที่กฎหมายรับรอง และคุ้มครองมิให้มีการละเมิดนะครับ รวมไปถึงการบังคับการให้เป็นไปตามสิทธิ ในกรณีที่มีการละเมิดด้วยนะครับ เช่น สิทธิในครอบครัว สิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัว สิทธิในเกียรติยศ ชื่อเสียง สิทธิในการเลือกอาชีพ ถิ่นที่อยู่ การเดินทาง สิทธิในทรัพย์สินเป็นต้น หรือสิทธิไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการแสดงออกทางการเมือง สิทธิในการแสดงความคิดเห็น สิทธิในการไปเลือกตั้ง มองเป็นเรื่องโดยทั่วไป เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ ส่วนคำว่าเสรีภาพ เป็นคำที่ถูกเคียงคู่กับคำว่าสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพ จนเข้าใจว่าความหมายเป็นอย่างเดียวกันนะครับ ทั้งที่แท้จริงแล้วเสรีภาพหมายถึงอำนาจตัดสินใจด้วยตนเองของมนุษย์ ที่จะเลือกดำเนินพฤติกรรมของตนเองนะครับ ไม่มีบุคคลอื่นใด หรือใช้อำนาจในการแทรกแซงเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนั้นเลยนะครับ และเป็นการตัดสินใจด้วยตนเองที่จะกระทำหรือไม่กระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันไม่เป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แต่การที่มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมแล้วนั้น แต่ละคนจะตัดสินใจการกระทำหรือไม่กระทำการสิ่งนอกเหนือไปจากการปฏิบัติตามกฎหมายแล้วนะครับ ย่อมต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ของสังคม ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมด้วยครับ ส่วนคำว่าหน้าที่หมายถึงกิจที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบ แต่เมื่อนำคำว่าหน้าที่รวมกับคำว่าชนชาวไทย เป็นหน้าที่ของชนชาวไทยครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตน เป็นพลเมืองตามวิถีประชาธิปไตยนะครับ สิทธิและเสรีภาพ เป็นคำที่มักอยู่ควบคู่กันโดยที่รัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ผ่านมาได้กำหนดเรื่องสิทธิเสรีภาพของชนชาวไทย ไว้อย่างชัดเจนว่า สิทธิมีคำคู่กันอยู่กับคำว่าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เมื่อมีสิทธิก็ย่อมที่จะมีหน้าที่คู่กันเสมอนะครับ เมื่อเราเกิดมาเป็นคนไทย มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญ และเราย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติในฐานะเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ เช่น หน้าที่มองเป็นเรื่องมีลักษณะเฉพาะเจาะจง เป็นผลที่ตามมาจากการที่เรามีสิทธิหรือมีสิทธิ์ หากกล่าวได้ว่าสิทธิและหน้าที่ที่เป็นสิ่งคู่กัน เมื่อสิทธิก็ต้องมีหน้าที่ประชาชนทุกๆ คนในประเทศ มีทั้งสิทธิและหน้าที่ แต่จะมีมากมีน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับกฎหมายของประเทศนั้นๆ และแน่นอนว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ประชาชนย่อมมีสิทธิมากกว่าการปกครองในระบอบอื่นๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิทธิที่สำคัญที่สุดคือสิทธิในการปกครองตนเองนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ประชาชนในประเทศจะต้องเข้าใจและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองในสังคมด้วยนะครับ ความรับผิดชอบก็อย่างเต็มที่ที่จะต้องปฏิบัติ รวมทั้งมีความกระตือรือร้นในการรักษาสิทธิต่างๆ ของตนเอง ชุมชน มีความเข้มแข็ง สร้างความสำคัญ นั่นก็คือประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเมือง ด้วยความเต็มใจ โดยการแสดงออกถึงสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ อย่างเสรีและอย่างสร้างสรรค์ และจรรโลงถึงสังคมนะครับ โดยรวมแล้วเพื่อให้การเมืองภาคพลเมืองสามารถขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง และก็มีความมั่นคงครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การพูดถึงสิทธิพื้นฐานในรัฐธรรมนูญที่เห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือสิทธิในการเลือกตั้ง ก่อนหน้านี้นะครับในรัฐธรรมนูญได้ระบุในฉบับก่อนหน้าที่หลายปีนะครับ ว่าระบุว่าสิทธิของปวงชนชาวไทย แต่ในเวลาต่อมาสิทธิในการเลือกตั้งเปลี่ยนไปเป็นคำว่าหน้าที่แทนนะครับ การที่เรามีหน้าที่ไปเลือกตั้งก็คือความหมายว่าถ้าเราไม่ไปเลือกตั้ง ดังนั้นเมื่อมีหน้าที่ตรงนี้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติหรือต้องกระทำซึ่งเป็นผลที่ตามมาหลังจากที่เรามีสิทธิ์ แต่เราไม่ไปใช้สิทธิ์ที่ถูกระบุไว้ให้เป็นหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิทธิและหน้าที่จึงเชื่อมโยงกัน และปัจจุบันนี้หน้าที่ได้ถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ จากตัวอย่างของเรื่องสิทธิและเสรีภาพจะมีกฎหมายรองรับของทุกๆประเทศครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ รัฐธรรมนูญจะเป็นตัวรองรับสิทธิพื้นฐาน ส่วนหน้าที่เป็นเรื่องที่อาจจะมีอะไรที่ตามมานั่นเองนะครับ เช่น หน้าที่ของชนชาวไทยนะครับ เรื่องของชายไทยที่มีอายุ 18 ปี จะต้องไปเกณฑ์ทหาร และไม่ใช่สิทธิ์แต่เป็นหน้าที่ของชายไทย เพราะฉะนั้นในบริบทนี้ชายไทยที่ไม่ไปเกณฑ์ทหาร ก็จะเรียกว่าหนีทหารมีความผิด ก็เหมือนกับที่เราไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ ก็จะทำให้เราเสียสิทธิ์อื่น ๆ ตามมานะครับ และในระดับของระดับโลกนี้ก็มีเรื่องที่พูดถึงเรื่องออนไลน์หรือ Cyber Space นะครับ ก็คือแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องที่ว่าการเสรีภาพหรือ Rights of Expression ในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ความเป็นพลเมืองที่ดีตามวิถีประชาธิปไตยกันไปแล้วนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวนักศึกษาทุกๆคน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ